NVIDIA ระวังหลังให้ดี เพราะรอบนี้ AMD ไม่ได้มาเล่น ๆ แต่กำลังเปิดหน้าชกในตลาดที่หลายคนมองข้าม ล่าสุดในงาน CES 2026 ลิซ่าซู CEO หญิงแกร่งของ AMD ประกาศเปิดตัว Instinct MI440X ชิป AI ตัวใหม่ที่ไม่ได้เน้นขายพวก Big Tech ยักษ์ใหญ่ แต่เล็งเป้าไปที่ Corporate Data Center หรือศูนย์ข้อมูลของบริษัททั่วไป นี่คือการท้าชิงส่วนแบ่งทางการตลาดจาก NVIDIA ที่ครองตลาดนี้อยู่อย่างเบ็ดเสร็จ แล้วทำไม AMD ถึงมั่นใจขนาดนั้น ข้อแรกคือเรื่องความสะดวก ชิปตัวท็อปของ NVIDIA มันแรงก็จริง แต่มันร้อนจัด ต้องใช้ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ซึ่งบริษัททั่วไปไม่ได้มี Data Center ที่รองรับระบบพวกนี้ ถ้าอยากใช้ NVIDIA ก็ต้องรื้อระบบทำห้องเซิร์ฟเวอร์ใหม่หมด ซึ่งนั่นคือต้นทุนมหาศาล แต่ AMD Instinct MI440X ตัวนี้ ออกแบบมาให้เสียบเข้ากับตู้เซิร์ฟเวอร์มาตรฐานเดิมที่บริษัทพวกนี้มีอยู่แล้วได้เลย ไม่ต้องแก้ระบบไฟ ไม่ต้องเดินท่อนน้ำใหม่ ติดตั้งง่ายในตึกเดิม ข้อ 2 คือความเสี่ยงจากการผูกขาด หลายบริษัทเริ่มกังวลว่า ถ้าวันหนึ่ง NVIDIA ของขาดหรือขึ้นราคาโหดๆ เขาจะทำยังไง การมี AMD เข้ามาเป็นตัวเลือกที่ 2 ที่ประสิทธิภาพใกล้เคียงกัน แต่ราคาจับต้องได้มากกว่า ย่อมเป็นทางเลือกที่ดีกว่า สุดท้ายคือเรื่องความปลอดภัยของข้อมูล บริษัทหลายแห่งอยากทำ AI แต่ไม่อยากส่งข้อมูลลูกค้าขึ้นคลาวด์สาธารณะ การได้รันโมเดลเองในบ้านด้วยชิป MI440X จึงตอบโจทย์เรื่อง Privacy มากกว่า สรุปสั้นๆ เกมนี้ AMD ฉลาดมาก เลือกที่จะไม่แข่งความแรงกับ NVIDIA ตรงๆ แต่เดินหมากแบบป่าล้อมเมือง เข้ายึดพื้นที่ลูกค้าระดับองค์กรที่คู่แข่งมองข้าม เป็นกลยุทธ์กินแบ่งไม่กินรวบ ที่อาจจะทำให้บัลลังก์ AI สั่นสะเทือนได้ในระยะยาว